ซื้อรถนะคะพี่ขาซื้อรถแถมเซลล์นะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะพี่เป็น Toyota Vios 1.5 Entry นะคะได้รถสีเทาปี 20 แล้วไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะคันนี้ไมล์ 74,000 ค่ะ ได้อะไรบ้างมาชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะได้เป็นรถสีเทานะฝากระโปรงสวยๆเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้ามีสัญลักษณ์คล้ายๆตัว Y นะคะมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะพี่นะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวนะ โคมใสๆสวยๆ ใสกว่าหน้าหนูอีกกับพี่จ๋า นี่ดูเลยดูโคมนี่ เห็นไหม Vios นะโคมเดิมโรงงานแน่นอนสำหรับคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะล้อเดิมโรงงานนะคันนี้ได้เป็นขอบ 15 นะคะ สวยๆแบบนี้พี่จ๋าห้ามพลาดเลยนะคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะ พรบภาษีต่อให้นะสนใจรีบติดต่อเลยนะกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านล่างกระจกแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูภายในคันนี้สักนิดนึงว่าได้อะไรบ้างนะพี่นะภายในได้เป็นเบาะผ้าค่ะ สวยๆสภาพสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคอนโซลด้านหน้ากว้างนะคะ มาดูตัวโครงสร้างสักนิดนึงสำหรับคันนี้นะตัวโครงสร้างนะคะ นะเม็ดดอทเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสวยนะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะรถเกรด A นะคะไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะดูต่อที่เสา B เลยนะคะได้สภาพหัวน็อตสวยใหม่ไม่แกะไม่ไขนะพี่ไม่มีขยับเลยแผ่นเพจอยู่ครบค่ะ ไปต่อที่ด้านหลังกันเลยนะคะ สำหรับด้านหลังคันนี้ค่ะ นะได้เป็นเบาะผ้า legroom กว้างนะคะสะอาดสะอ้านเลยพี่แล้วคันนี้เป็นรถสภาพแรกเข้านะยังสวยขนาดนี้นะพลาดไม่ได้จริงๆนะคะมาดูด้านท้ายกันเลยค่ะสำหรับด้านท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector แบบนี้เลยนะคะนะมีรุ่นย่อย Vios อยู่ตรงนี้เปิดภายในดูเลยค่ะพี่ภายในนะผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวยนะอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะนี่ยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือครบเลยนะพี่พร้อมใช้งานพี่ดูได้เลยนะไม่ใช่รถจมน้ำแน่นอนนะไม่มีสนิมขึ้นเลยนะคะไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันสักนิดนึง นะคะ สำหรับฝั่งนี้นะ มา ได้เบาะผ้าสีดำนะสะอาดสะอ้านนะเพดานอยู่ในสภาพสวยนะเนียนไม่มียันไม่มีเจิมเลยพี่จ๋า มาดูฝั่งคนขับกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับฝั่งคนขับนะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์กันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตสตาร์ทรถมาดูที่เลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 74,457 กิโลเมตรนะพี่เครื่องเสียงได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานฟัง AM FM CD ได้นะคะ ได้แอร์เป็นระบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่สำหรับ Vios นะขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะพี่นะ มันท่านั้นดูแลถูกอะไหล่หาง่าย พี่เอา Toyota Vios ไปเลยนะ ไปดูกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi ซึ่งประหยัดน้ำมันนะ Vios ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว ขับทางใกล้ได้ทางไกลได้นะพี่นะมาดูได้เลยนะ ได้เครื่องยนต์สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คานด้านหน้าพี่ดู คานเดิมคานแท้โรงงานนะหมุดน็อตไม่มีขยับไม่มีไขสติกเกอร์เดิมโรงงานมีให้เห็นอยู่นะคะ พี่ดูตามหัวน็อตตามตะเข็บต่างๆได้เลยนะคะอันนี้ถือว่าสวยมากแล้วคุ้มมากๆจริงๆสำหรับฝากระโปรงนะ เดิมแท้โรงงานนะพี่นะสติกเกอร์อยู่ครบนะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยนะปั๊มนูนโรงงานโตโยต้านะพี่นะสำหรับคันนี้นะ หนูแจ้งราคาอีกทีนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 Entry มาในราคา 359,000 บาทนะคะ ได้รถปี 20 นะ เลขไมล์อยู่แค่ 74,000 พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ซื้อรถแถมเซลล์นะ ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ